ขอบคุณป้ายไฟมากๆนะครับวันนี้ นะครับผมก็ดีใจทุกครั้งที่รู้สึกว่าเวลาที่กันไปร้องเพลงที่ไหนนะครับจะมีต้องบอกว่าจะมีป้ายไฟแบบนี้ครับที่คอยให้กำลังใจกัน นะครับผม คือเราขาดไม่ได้เราขาดไม่ได้เพราะว่าพอขาดปุ๊บเนี่ยเฮ้ยชื่ออะไรวะ จะไม่มีใครรู้จักทันทีเลยนะครับ ใช่ไหม ครับ ก็ อะไรนะ มืด ผมมืดเหรอ เฮ้ยดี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  ขาวดี นี่ครับผม ล้อเล่นนะครับก็ สั่งให้ทำอะไรก็ทำตามทุกอย่าง ทุกวันนี้ก็เป็นทาสหัวใจเขา ขอบคุณมากๆครับผม คือมันมีดอกจริงๆไหมอย่างเงี้ยมันมีดอกจริงๆไหมที่มันเป็นแบบธรรมชาติสร้างขึ้นมา แต่ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากๆนะครับผมชอบมาก อ่ะเพลงต่อไปครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ มีเหรอมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงไม่จริงเหรอ ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากมาก ขอบคุณมากๆครับ ดอกไม้เยอะเลยครับ มีอย่างอื่นบ้างไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะฟังไปแล้วกี่เพลงครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อดีใจกับคมชัดลึกขอบคุณมากๆนะครับผมต้องบอกว่า ภูมิใจมากจริงๆนะครับกับรางวัลนะครับผม Popular Vote นะ นักร้องไทยสากลยอดนิยม ตอนประกาศผลแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากไม่คิดว่าจะเป็นเรา Gun Napat ดีใจมากจริงๆขอบคุณมากๆที่หลายๆคนช่วยกัน โหวตช่วยกันเรียกว่าตัดหนังสือพิมพ์นู่นนี่นั่นนะครับทำให้กันได้รับรางวัลนี้นะครับผมอ่ะเพลงต่อไปครับเพลงนี้มาสนุกกันบ้างดีกว่า ใครที่ กำลัง เรียกว่าอะไรอ่ะอ้อนวอนคนที่รักอยู่ต้องฟังเพลงนี้ น่าจะร้องตามกันได้นะ เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไห ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร เธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกราบเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคงมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักกันห่วงใยแต่ถ้าเพียงของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย สวัสดีทุกคนนะครับผม ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ ตั้งแต่ที่ฉันผิดพลั้งมันจะไม่มีอีกครั้งให้เธอก็มั่นใจ ฉันขอได้ไหม ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกราบเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคงมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยถ้าเพียงของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ที่หากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันใจลอยเรื่อยไป แต่หากว่าฉันจะมีให้เธอก็จะขอจะมีให้เธอได้อุ่นใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย มันมาก ท่อนสุดท้ายนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกันร้องดังๆเด้อ เตรียม ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกราบเธอ เธอคง แต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยแต่ถ้าเพียงของเรายังพอ
มีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้เธอต้องสมกันกับและเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคอยมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยถ้าเพียงของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ผมครับผม ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึง ชอบไหมครับ ชอบเหมือนกันครับผม นะก็คุกเข่านะของพี่ค็อกเทลครับเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆอีกหนึ่งเพลงนะ